อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ
ตัวปลอมหรือเปล่าทำไมไม่สวัสดีครับผม
ไม่เคยพูดอย่างนั้นนะฮะ
อ้าวงั้นแสดงว่าดูผิดเพจมาตลอดเลยเหรอ
น่าจะดูผิดช่องแล
อุ้
ว
ยเกินต้านมากๆเลยช่องนี้แหละที่มีแต่เรื่องน้องลิสจะจำได้
วันนี้นะฮะ เรามากับ Harper Bazaar นะฮะ Harper Bazaar เอช จี นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่เพลง Sexy Girl แต่อย่างใดนะฮะ
อ้าว
แต่ว่าเป็น Harper Bazaar จากสิงคโปร์
โอ้โหอารมณ์ดีนะแอด
แน่นอนฮะมี
เพราะว่าวันนี้น้องมาเคลื่อนไหวอะ
ถูกต้องฮะ หลังจากที่ดูภาพนิ่งกันไปอิ่มจุใจแล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสแบบว่า โอ้แชร์กันไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ แชร์กันยิ่งกว่าแชร์ที่แอดกิฟเขาส่งเป็นรายเดือนอีกนะฮะ
พูดแล้วมันเจ็บอะว่ามา
แชร์กันเยอะมากครับ วันนี้ครับมีมาแล้วกับวิดีโอแบบนี้นะฮะ โอ้โห แอดว่าปิดคลิปแค่นี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าทุกคนคงรู้
เราจะพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าโอ้โหละ
โอ้โห มันสุดจริงๆนะฮะ สุดยอดมากๆเลย โอ้โห แบบ โอ้โห ตึงๆกันเลยนะฮะวันนี้
คือเราอะอึ้งตั้งแต่ตอนแรกที่ออกมาเป็นภาพนิ่งแล้วว่าผมแบบเนี้ย
ทรงผมเนี่ย
จะกี่คนที่รอดก่อน
โอ้โห บอกเลยว่านี่พาแอดกลับไปยุค แปดสิบ เลยนะฮะ
เออเออเออเขาก็บอกว่าจริงๆคอนเซปต์ยุคแปดสิบยุคนั้นคือบรรยากาศมันเป็นไงแอปเปิลศิลปินคือใครทำไมถึงแบบสไตล์นี้
ลองแบบว่านึกนึกภาพ Lisa ยืนถือกีตาร์นะฮะ
เออ
โอ้โห เป็นแบบว่า frontman ยืนร้องแล้วถือกีตาร์นี่ได้เลยกับทรงผมและหน้าตาแบบนี้นะ
อย่างเท่
ใช่เหมือนพาบิงกลับไปยุค แปดสิบ เลยทีเดียวนะฮะ โอ้ มันเท่จริงๆ
บรรยากาศได้ชุดได้ผมได้แต่หน้าตาชี
หน้าตายังเป็น สองพันยี่สิบสาม อยู่ไง
จริงล้ำสุด
หรือว่าอาจจะเป็น สองพันยี่สิบหก ก็ได้ เพราะว่าหน้าตาน้องยังคงล้ำอนาคตอยู่ก็คือแบบ
ๆเป็นคนที่หน้าเก๋มาก
หน้าตาดีงามนะฮะ แต่ว่า ยุค แปดสิบ เหรอ ทรงผมน้องได้จริงๆอ่ะ ดูแล้วรู้สึกถูกจริตกับลุคนี้จริงๆนะฮะ
เออ
ดูเท่มากๆเลย ยิ่งพอเห็นเป็นวิดีโอที่เคลื่อนไหวได้เนี่ย เห็น Lisa ขยับ movement แล้วเนี่ย โอ้โห แอดเชื่อเลยว่านั่ง save กันใช่ไหมฮะ ทั้ง cap ภาพนิ่ง ทั้ง save วิดีโอเก็บ
ตอนเปล่าขึ้นหน้าจอแล้วตอนเนี้ย
อ๋อนี่ตั้งเป็นหน้าจอกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ ตั้งตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
แอดกิฟตั้งหรือยังฮะ
ตั้งแล้ว
โอ้โห แฟนคลับตัวจริงนะฮะ
ก็ต้องช้ำใจนะเพราะว่ารูปเก่าก็ชอบรูปใหม่ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าน้องเนี่ยหลายคอลเลกชันมาก
อ่ะ ประเด็นคือรูปเก่าเนี่ยยังไม่นานด้วยไง ย้อนไปไม่กี่อาทิตย์เองนะ เออเซตใหม่ก็มากันแบบนี้นะฮะ
เออ
เชื่อว่าวันนี้หลายๆคนคงชื่นใจไปกันแล้วนะฮะ โอ้โห แอดกิฟมีอะไรเสริมหน่อยไหม
ก็ อย่างที่บอกค่ะเขาบอกว่าน้องลิสเหมือนรู้กบกระแสเลยตอนนี้ดราม่าเยอะ ฮะแอดบอย
<laughs> ให้เดาว่าเรื่องรอยสักใช่ไหม
มีเรื่องรอยสักแล้วก็หลายคนก็อันนี้เข้าใจ เรื่องของยอดขายด้วยว่าอาจทำไมตัวเลขมันถึงไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ใช่ปะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแอดมองว่า
ยอดขาย
ถ้าจะมีคนพุ่งเป้าไปก็คือ Y นั่นแหละ
อ่ะถูกต้องเรื่องยอดขายแอดไม่อยากพูดนะฮะเพราะว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการขึ้นกันอีกนะฮะเพราะบอกตามตรงว่าเราก็ทำคลิปเรียกร้องกันไปโคตรเยอะเลยก่อนหน้านี้ในเรื่องของยอดขายที่ไม่ได้ถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถูก
ใช่ไหม อืม
process จุดจบของมันน่ะว่ามันเท่าไหร่กันแน่ไม่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาว่าตัวเลขจริงๆมันควรเป็นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
คือ ตัวเลขสุดท้ายอ่ะคือมันคืออะไรเพราะว่าอย่างของน้องแชงก็มี
อ่า ถูกต้อง
คราวนี้มันเลยมีความแปลกประหลาดตรงที่ทำไมของลิสถึงมีไม่ได้
อ่าเราไม่โยงไปดีกว่าเดี๋ยว
มันเกิดอะไรอ้าวอ๋อเออเออเดี๋ยวเดือดเดี๋ยวเดือดเออนี่น้ำก็ไม่ได้ต้มนะเดือดเฉยนะ
เดี๋ยวมันจะเออเครียดนะเพราะว่า <laughs> พอแอดก็เคยเดือดไปหลายคลิปแล้วนะฮะ
เพราะว่าอันเนี้ยตั้งใจจะมาให้แบบสบายๆเพราะว่าคลิปน้องเนี่ยคือสวยมากแล้วก็เรียกว่าสร้างมูลค่าให้กับเซรีนอย่างแน่นอน
อ่าคลิปนี้สวยงาม แล้วก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องรอยสักย้อนไปนิดนึงเห็นไวรัลไปเย็นเพจดังๆในเพจไทยเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเพจตลกสนุกสนานก็เอาไปเล่นกันนะฮะที่มีคนก็บอกว่าทำแบบนี้เนี่ยจะสมัครเข้าราชการได้ยังไงนะฮะ
อืม ซึ่งอันเนี้ยแอด
ซึ่งหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแล้วน้องจะไปสมัครทำไมล่ะครับน้องเขาก็มีงานของเขานะฮะ
คือคือคือคนที่ออกมาจุดประเด็นเนี้ยน่าจะเป็นแอนตี้ผู้หนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วมันเกิดผลกระทบหนักมากก็คือหนึ่งเป็นผลกระทบต่อน้องแน่นอน
แอนตี้แหละเออ ถูก
และสองเป็นผลกระทบต่อคนที่รับราชการจริงๆเรื่องเนี้ยไม่ได้ผิดเลยคนรับราชการเขาก็อยู่ของเขาตามภาษาเป็นงานเป็นอะไรที่มีเกียรติแต่ว่าคุณเนี่ยมายกตัวอย่างแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นคนไม่รู้จะพูดยังไง
ถูกต้องฮะ ใช่แล้วฮะ ไปดึงไปเออ
อ่ะก็จะพูดว่าแล้วน้องจะรับรับรับราชการทำไมกลายเป็นเรื่องไม่ดีอีกแต่จริงๆเนี่ย
เออ
มันไม่เกี่ยวกับอะไรใดๆเลยมันเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่พยายามจะปั่นจะป่วนด้วยความอิจฉาแค่นั้นแหละ
ถูกต้องฮะ ก็อยากจะฝากไปว่าคุณดูสิครับขนาดเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้เขายังชมเชยขนาดนี้คุณจะอะไรอีกครับแม่
อืม ถูกแล้วก็ล่าสุดเหมือนมีดาราสาวพลอยเชอร์มานออกมาบอกว่านี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วจ้า จะอะไรแล้วขอโทษนะคะรอยสักน้องเล็กมากอยู่ข้างหลังใส่ชุดก็แทบจะมองไม่เห็น
ถูกต้องฮะ ถูกต้องแล้วก็
แล้วมันเป็นความสุขส่วนตัวหยุดละเมิดสักท
ใช่แล้วก็ทิ้งท้ายไว้อีกหนึ่งคำคมนะฮะที่หลายๆคนที่เขาสักเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่า
ี ว่า
ถ้าเราสามารถที่จะมีงานที่เลี้ยงดูตัวเองได้นะฮะไม่เดือดร้อนใครและเป็นความชอบส่วนบุคคลเนี่ยก็ทำไปเถอะไม่ต้องสนใจใครหรอก
อืมและท้ายที่สุดแล้วก็คือเดี๋ยวเนี้ยถ้าจะลบอ่ะเดินเข้าคลินิกไม่ถึงสิบนาที
ห้า ห้านาทีเอาจริงๆรอยเล็กแค่ Lisa เนี่ยเขาเอาแป้งแป้งเด็กแป้งเด็กแคร์โยนใส่พึบก็หายไปแล้วฮะ
รองพื้นก็ไม่เห็นแล้วเออแล้วที่สำคัญน้องไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเผยแต่ว่าด้วยการถ่ายแบบเนี่ยมันบังเอิญเห็นเล็กๆซึ่งมันคือเส่น่ห์แล้วก็อย่างที่บอกเนอะว่า
ไม่จำเป็นจะต้องไปลบเลย ปะโท เออ มันก็ต้องมีกันบ้างโดนเล็กๆน้อยๆใช แม่ยุค แปดสิบขนาดนี้มีรอยนิดหน่อยก็เท่ดีนะฮะเข้ากับทรงผม
อืมไม่อยากจะพูดอะไรละ <laughs> เออไม่ ไม่อยากจะพูดอะไรละแหมดาราฝรั่งแบบระดับไหนเขาก็มาสักเมืองไทยนะ
ใช่
สักตั้งแต่สองแถวนี่คือที่วิ่งกันนะเนาะแล้วก็
ฮะ ไปจนถึงรถกระป๋อรถแดง รถสามล้อนะฮะ
บางคนสักรถบรรทุกอะ
อ่ะ
สองแถวยันรถบรรทุกอะคิดเอาแล้วกัน
วันนี้แค่นี้ดีกว่าก่อนจะไปถึงสามย่านนะฮะ
<laughs> ไปดีกว่าสรุปมาคลายเครียดทำให้ทุกคนเครียดกว่าเดิม
เครียดกว่าเดิม
โอเคค่ะ
อ่ะไปละ
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า